ค่ะวันนี้พบช่องน้องไว้เจได้นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้น FC เรื่อง เมื่อฉันหิวอาหารตอนกลางดึกกลางเย่ไปดูกันเลย เฮ้ยหิวจังเลยไปหาอะไรกินดีกว่าหิวจังเลย นี่ก็ดึกแล้ว ฉันมาหิวอะไรตอนนี้นี่ ไปดีกว่า ไป ร้านราเมงเปิดใหม่ดีกว่าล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 าดูทางก่อนว่ามีรถไหม ไม่มีไปเลย เข้าไป ชงนู่นชงนี่ สวัสดีคุณสวย สวัสดีค่ะคุณลุง เอาอะไรดีจ๊ะ เอาราเมงหนึ่งที่จ้า ได้ครับ นั่งเลยครับผม ขอบคุณค่ะ ครับ เอาไหนดีนะ กินอะไรดีนะเอานี้ดีกว่า อืม ราเมงก็อร่อยเบิกเลย คุณลุงเปิด มาได้กี่เดือนกี่วันแล้วคะ เปิดครั้งแรกเลยจ้า อ๋อเหรอคะ ใช่ แล้วคุณลุงทำไลฟ์สดไหมคะ ลุงไม่เคยทำทีลูก ก็ลองทำสิคะคุณลุงเผื่อได้รายได้พิเศษนะ เขาจะได้มาสั่งไง ขอบคุณนะหนู ไม่เป็นไรค่ะ ยินดีค่ะ อืม อร่อย อิ่มแล้ว คุณลุงขาทั้งหมดเท่าไหร่คะ ราเมง ทั้งหมด สี่สิบบาทจ้า นี่จ้าขอบคุณครับ ค่ะ ไปก่อนนะคะลุง โอเคครับ ไปดีกว่า คุณลุงใจดีจังเลย ให้ฉันกินราเมงตั้งแพงหนึ่งแต่ราคาถูกนะ ราเมง ก็บางทีหลายอย่างก็แพงนะ ซื้ออะไรดีนะ ซื้อขนมหน่อยดีกว่า ช็อกโกแลต แล้วก็ มาม่า แล้วก็น้ำกับนม แค่นี้พอ ไปจ่ายตังค์ดีกว่า พี่ขาทั้งหมดเท่าไหร่คะ ทั้งหมด สามสิบบาทจ้า นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะ ไว้โอกาสหน้ามา มาซื้อใหม่นะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่ ค่ะ ไปดีกว่า กลับบ้านดีกว่า ดูทางก่อนว่ามีรถไหม ไม่มีวิ่งดีกว่า วิ่ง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  วิ่ง วิ่งเร็วมากเลยนะเรา วิ่งเร็วมาก เข้าบ้านดีกว่า เอาของไว้ที่ตู้เย็นนะ โอเคเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมคะเพื่อนๆ สนุกไหมคะพี่ๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว กดไลค์ด้วยนะคะ ไปแล้ว